นะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดคนบนรัฐนะครับตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> จระเข้ พลาดการติดตามรับชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัติกา
มึงสิว่าเป็นกูให้นาง โอ้ยเบียร์ สวย
ยังว่าฉันยังก็เลย
ตุลาอย่างว่าเป็นฉันตุลาอย่าง
วันนี้ผมปฏิกา โมเมนต์เราอยากเป็นเจ้ายาย
อุ้ย บอกเพื่อนสิไม่อยากเป็นไม่ใช่ด้วยนะสู
แล้ว
พีกันตั้งแต่ผัวเพื่อนสิเป็นไปนั่น
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าว
ว่าแล้ววะ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุกว่าไปสั่นละ
หนึ่งข้าสาวไหน้ำพันปิวขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
เล่นได้นะ สิถูกแล้วน้ำจังไหน
โอ้ ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู
บัตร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 เก็ตบอล
มันสิไหมกับสิไหมนะ
แบบซอสแซมบัตรเก็ตบอล
เอาไว้แหม่ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
ไปเยี่ยม มีมีสองนาทีเออมีถอดทิ้งไว้กันถอดทิ้ง
อ่ะโอเค
ห้าสี่สามสองอืมตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
อืม
อืม
แล้วมาทำไมมันต้องอื้อของกูด้วยถามหน่อย อยู่ดีๆมันก็